ค่ะก็ช่วงปีใหม่นี้ขอให้แฟนเพลงทุกท่านนะคะทั่วประเทศเลยนะคะให้มีความสุขมากๆในปีใหม่ต้อนรับปีกุลนะคะพ.ศ. 2550 นะคะจากเดือนสินชัยขอโชคดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องจอยจิตรดาค่ะ ก็ต้องขอฝากกับช่อง TCC นะคะเป็น ช่องที่ทุกท่านสามารถดูกันได้ แล้วก็น้องจอยจิตรดาขอฝากผลงานเพลงในอัลบั้มชูดวงใจสีเลนไว้ด้วยนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ ร่างกายแข็งแรง ขอให้สวมเสื้อกันหนาวเพื่อกันหนาวด้วยนะคะ ขอให้คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ จอยจิตรดาค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ TCC นะครับ ผมสอนสินชัยครับ วันนี้ดีใจกันนะครับผมปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับสอนก็ขออวยพรนะครับให้กับพี่น้องแฟนๆที่อยู่ทางบ้านครับมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเราลองเลยๆทุกๆท่านเลยยังไงนะครับสอนขอฝาก หัวหน้าผู้บ่าวแนวนะครับ ผมชุดที่5ไว้เป็นลูกเป็นหลานพี่น้องแฟนๆที่อยู่ทางบ้านด้วย ฝากชื่อสอนสินชัยด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ